ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี กลุ่มพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ มาตรฐานที่ 4 ชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหว ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 สนใจ มีความสุข และแสดงออกผ่านงานศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหว ขอนำเสนอ สวัสดีครับ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูฉี นายดัสกร สุริหาร ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรีนะครับ จะพาพวกเรามารู้จักกับเครื่องดนตรีนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ พวกเราได้ดูกันมีอยู่3ชนิดเครื่องดนตรีนะครับสำหรับวันนี้เหลืออีก2ชนิดนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูพร้อมกันเลยครับ
เครื่องดนตรีชนิดนี้ชื่อของมันก็คือ เจ้าทรัมเป็ตนั่นเอง เครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นประเภทเครื่องเป่านะครับ จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องลมทองเหลืองครับผม อยากจะฟังเสียงของมันแล้วละสิ ไปฟังกันเลยครับเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เสียงของเจ้าทรัมเป็ตเพราะใช่ไหมล่ะ แต่วิธีการเป่าคงจะยากน่าดูใช่ไหมครับ ไปดูเครื่องดนตรีชนิดต่อไปกันเลย เครื่องดนตรีชนิดนี้ชื่อของมันก็คือ เจ้าแซกโซโฟนนั่นเอง เครื่องดนตรีชิ้นนี้ก็เป็นประเภทเครื่องเป่าเหมือนกันนะครับ แต่จัดอยู่ในกลุ่มประเภทเครื่องเป่าลมไม้ครับผม ลองไปฟังกันดูนะครับว่าจะเพราะขนาดไหน เป็นยังไงบ้างครับ เสียงแซกโซโฟน ฟังแล้วรู้สึกเศร้ากันใช่ไหมครับ
เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับวันนี้ได้ฟังเสียงของเครื่องดนตรี 2 ชนิดนะครับ จัดอยู่ในประเภทของเครื่องเป่านะครับสำหรับนักเรียนนะครับอยากฝึกเป่าที่บ้านนะครับ ก็ครูฉีขอให้ผู้ปกครองนะครับ ให้นักเรียนฝึกใช้หลอดนะครับในการเป่านะครับสำหรับเสียงของเครื่องดนตรีวันนี้นะครับ ที่ครูฉีนำมาให้พวกเราได้ดูได้ฟังกันนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางเครื่อง ก็ให้ความรู้สึกเศร้า บางเครื่องก็ให้ความรู้สึกสนุกสนานไปพร้อมกับมันนะครับสำหรับเด็กๆ อยากให้ครูฉีนำเครื่องดนตรีชนิดไหนมาให้พวกเราได้ฟังและได้ดูกันนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครูฉีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จัดทำโดยกลุ่มพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี